นายช่างนายช่างทำอะไรอยู่ครับ
สวัสดีครับ ผมกำลังมาคุมงานการตัดเข็มครับผมเพื่อมาดูตำแหน่งของเข็ม พอดีบ้านหลังนี้เขาใช้เข็มในการรับน้ำหนักของตัวบ้านครับเป็นบ้านสองชั้น เข็มขนาด ยี่สิบหกคูณยี่สิบหก เป็นเข็มสี่เหลี่ยมตันนะครับเลยมาเช็คดูว่า pile deviate อยู่ในเกณฑ์ปกติหรือเปล่า เราก็จะเก็บค่าเยื้องเข็มนะครับ pile deviate ก็คือค่าเยื้องเข็มเนาะเก็บไปเพื่อไปให้ผู้ออกแบบได้ดูว่าค่ามันผิดปกติไหมหรือต้องแก้ไขยังไง ถ้าเกิดค่า pile deviate เกิน เราก็จะทำการดีไซน์ ผู้ออกแบบก็จะทำการดีไซน์ โดยการตอกแซม หรือจะเป็น tie beam หรือจะเป็นอะไรก็แล้วแต่ที่ผู้ออกแบบเขาจะหาวิธีแก้ไขมาครับ
แล้วทำไมเราต้องเก็บค่าเยื้องเข็มด้วยครับนายช่างมันมีความสำคัญยังไงครับ
ค่าเยื้องเข็มเนี่ยเราต้องเอาไปเช็คว่ามันตรงกับที่เขาออกแบบหรือเปล่าครับ เพราะว่าเข็มแต่ละต้นเนี่ยเราก็จะมีการรับน้ำหนักที่แตกต่างกันนะครับเนาะการเก็บค่าเข็มเข้าไป recheck เพื่อให้รู้ว่าเข็มที่ตอกลงไปเนี่ย รับน้ำหนักได้หรือเปล่า ถ้ารับได้ก็โอเค ก็คือขั้นต่อไปก็คือจะทำฐานรากและขึ้นตอหม้อต่อไป แต่ถ้ารับไม่ได้เช็คแล้วยังไงต้องแก้ไขก็ต้องรีบแก้ไขครับ เพราะว่าฐานรากมันเป็นสิ่งที่รับน้ำหนักเยอะมากสุดนะครับเนาะเราต้องรีบแก้ไขดีไซน์ โดยการจะดีไซน์ยังไงก็แล้วแต่ของของผู้ออกแบบครับทำให้เสร็จก่อนที่จะขึ้นฐานรากแล้วก็ตอหม้อต่อไปครับผม
แล้วจุดแดงๆนี่คืออะไรครับนายช่าง
อันนี้คือจุด center ของเสาครับ เราจะถ่ายลงเข็ม เพื่อให้รู้ว่าตำแหน่ง center ของเสาเนี่ยกับตำแหน่ง center ของเข็มเนี่ยต่างกันแค่ไหนนี่แหละคือค่าเยื้องเข็ม ถ้าอยู่ตรงกันมากเท่าไหร่ยิ่งดีครับ แต่ถ้ามันเยื้องไปก็ต้องหาวิธีแก้ไข แต่ว่าเยื้องก็จะมีค่ามาตรฐานอยู่ว่าเยื้องได้แค่ไหน ต้องไปเช็คกับผู้ออกแบบอีกทีครับ ให้ผู้ออกแบบดูว่าเยื้องมากเยื้องน้อยเยื้องแค่นี้รับได้ไหม ถ้าเยื้องเยอะเกินไปก็หาวิธีแก้ไขครับผม แต่ตัวนี้สวยมากครับ
อ่าแล้ว ทุกหลังต้องจำเป็นต้องทำอย่างนี้ไหมครับนายช่าง
มันจะแตกต่างกันครับ ต้องเช็คดูว่าฐานรากชนิดนั้นอ่ะของอาคารชนิดนั้นอ่ะเป็นแบบไหน ถ้าเป็นฐานแผ่ ไม่มีเข็มก็จะไม่ต้องจำเป็นต้องเก็บ แต่ถ้าเมื่อไหร่มีเข็มนะครับ ยังไงต้องเช็คว่า center เสากับ center เข็มเนี่ยตรงกันหรือเปล่าช่างทั่วไปเขาจะบอกว่าเช็คค่าเข็มเยื้องเช็คค่าเข็มเยื้องอันนี้แหละครับคือการเช็คว่าน้ำหนักของเสาลงเข็มตรงหรือเปล่า อาจจะไม่ใช่แบบนี้ บางที่อาจจะเป็นแบบเข็มสองต้น เขาก็จะเช็คศูนย์กลางระหว่างเข็มสองต้น อ่าแต่อันนี้บ้านหลังนี้ หลักๆคือเป็นเข็มเดี่ยวก็ต้องเช็คลงหัวเข็มเลยครับผม
อ่าแล้วตรงพื้นที่เขาเทไว้บางๆเนี่ยมันคืออะไรครับนายช่างทำไมมันบางๆครับ
ตรงนี้คือคอนกรีต lean ครับคอนกรีต lean ก็คือเวลาเข้ามาเทเนี่ยเป็นคอนกรีตที่เขาไม่มี strength ครับเอาง่ายๆคือเขาไม่ซีเรียสเรื่องความแข็งแรง ไม่ได้ซีเรียสเรื่องอความหนาความบางอะไรอย่างเงี้ย lean ก็คือมันเป็นแค่ชั้น base ชั้นรองพื้นไว้ไม่ให้แบบเวลาเราเทคอนกรีตดินมันจะเข้ามาในคอนกรีตของเรา เป็นแค่ เป็นแค่การแบบเตรียมหน้างานเอางี้ดีกว่า ไม่ได้มีผลกับความแข็งแรง แต่มีผลกับว่าทำงานแล้วมันจะดูออกมาเรียบร้อย แล้วก็เทเทคอนกรีตจริงๆอ่ะจะไม่มีสิ่งเจือปนเข้ามาทำให้คอนกรีตเราดีขึ้นครับ วันนี้ก็พามาดู ความสำคัญของการเช็คเข็มนะครับเนาะว่ายังไงก็ต้องเช็คต้องเช็คแน่นอน แล้วก็พาดูรายละเอียดต่างๆ ก่อนที่ว่าจะขึ้นมาก่อนจะที่จะทำฐานรากก่อนจะขึ้นมาเป็นงานโครงสร้างเหนือพื้นดิน วันนี้ก็จะประมาณนี้ครับ หลังจากนี้เราจะพาไปดูอะไรโปรดติดตามนายช่างจะเล่าให้ฟัง สวัสดีครับ